สวัสดีครับ JIB ที วี ครับ วันนี้อยู่กับผมนัท JIB ครับ
และผมก๊อฟ Microsoft ครับ
วันนี้ครับเป็นการ UNBOX แกะกล่องครับสินค้าใหม่ล่าสุดจากทาง Microsoft ครับ Microsoft Surface นะครับ เป็นรุ่นอะไรครับพี่ก๊อฟวันนี้
แน่นอนครับว่าเป็นตัวล่าสุดเลยสำหรับจาก Microsoft คือ Microsoft Surface Go สอง ครับพี่นัท
Go สอง แสดงว่ามี Go หนึ่งออกมา ตัวนั้นขายดีมากผมแอบถามมาแล้ว
ต้องครับ
เอาเป็นว่าผมเนี่ยอยากเห็นมากๆ เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากรู้
ครับ
เรามาแกะกล่องเลยดีกว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไป อ่ะผมเริ่มแกะเลยนะครับนี่ใหม่มากๆ
ครับ
เบาๆนวล
อ่า
อื้อหือคมเชียผมนี่ตื่นเต้นมากเลยครับพี่ก๊อฟ
ครับ
ขออนุญาตฉีกเลยนะ ได้ไหม
ได้เลยครับ
อืมโอ้โหนี่เป็นไง เป็นไง เป็นไง ผมแกะเลยคุณผู้ชม เรายังแกะแบบอยู่ในถุงอยู่เลย
อ่า
ผมเอาถุงออกดีกว่า
เอาเลยครับ
อ่า นี่
เอาซีลชั้นแรกออกเรียบร้อยครับผม ต่อไปเราก็จะ
ครับ
unbox แล้วครับ ยกขึ้นมา พี่นัทช่วยผมจับข้างล่างหน่อยครับโอเค
ได้ครับ
เราจะค่อยๆปึ๊บ อ่า
ว้าว โอ้โห
เรียบร้อยครับ สำหรับในกล่องครับผมพี่นัท
ครับ
ตัวตัวเครื่องเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามีสัญลักษณ์บอกว่าตัวเครื่องเนี่ยประกอบไปด้วยปุ่มต่างๆ แล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเครื่องวางไว้ด้านข้างก่อนเรามาดูด้านในกันบ้างว่าสำหรับในตัวเครื่องของ
ครับ โอเค
Surface Go สอง นอกจากเครื่องแล้ว ในกล่องก็จะมีนี่อะไรครับ
อืม อุปกรณ์บันทึกคู่มือ
คู่มือ เป็นคู่มือเนาะเป็นคู่มือกระดาษ paper อะไรต่างๆนะครับ
อ่าฮะ อือฮึอืม
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว
ครับ
อะแดปเตอร์ครับผม ซึ่งตัวที่ให้มาสำหรับ Surface Go สอง ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ วัตต์ครับเป็นขนาดเล็กพกพาสะดวกอันแค่นี้เองสำหรับตัวอะแดปเตอร์ในการชาร์จไฟครับ
ครับ อืม
ผ่านพอร์ตเฉพาะของ Microsoft อย่าง Surface Connect ครับ เป็นพอร์ตแม่เหล็ก
ครับ
โอเคอ่ะ
นี่นี่อุปกรณ์ที่มีอยู่ในกล่องประมาณนี้
ถูกต้องครับ มีตัวเครื่องอ่าแล้วก็ที่ชาร์จครับผม
ครับผม ทีนี้ครับผมอยากเห็นแบบตัวจริงๆ ตัวเป็นๆ ตื่นเต้นมากคุณผู้ชมนะฮะ ผมขออนุญาตแกะเองเลย เผื่อจะได้เป็นเจ้าของฮะ
อ่า
อ่า โว้
ดึงเลยครับ
อ๋อ
ปึ๊บ
โอเค โอ้โห สวยครับ นี่ สวยงามมากคุณผู้ชม นี่ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยมันมีอุปกรณ์พอร์ตเพิร์ดจอเจออะไรเป็นยังไงบ้างครับคุณก๊อฟ
ได้ครับโอเคครับพี่นัทอันดับแรกเลยจะเห็นว่าเรื่องของน้ำหนักก่อนนะครับเราจะเราจะรู้สึกว่าพอมันอยู่ในมือเนี้ยน้ำหนักแบบเบามากๆเลย
อ่า ครับ ครับ
นะครับน้ำหนักเบามากอยู่ประมาณห้าร้อยกรัมเท่านั้นเอง
โหถือว่าเบานะ
น้ำหนักเบาอันดับแรกนะครับจะจะรู้สึกได้เลยว่าน้ำหนักเหมาะเหมาะมือมากจริงๆอันดับต่อมาคือเรื่องของหน้าจอครับอยู่ประมาณ
ครับ ครับ
สิบจุดห้า นิ้ว
หน้าจอ สิบจุดห้า นิ้ว
ใหญ่ขึ้นมาจากรุ่น Surface Go ตัวแรกนะครับตัวแรกอยู่ที่สิบนิ้วครับ
อ๋อ อันนี้ขึ้นขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับผม
ขยับขึ้นมาแล้วแล้วก็ ด้านหน้าครับเราจะเห็นว่าโล่งๆแบบนี้
อือฮึ
มีกล้องหน้าให้สำหรับถ่ายเซลฟี่หรือว่าทำเป็น
อือฮึ
conference call เวลาเรา work from home หรือเรียนหนังสือออนไลน์ก็ทำได้
อืมมีเว็บแคมมาให้นะครับ
คุณภาพสูงห้า ล้านพิกเซลครับ
โอ้โห
แล้วสังเกตดีๆว่าเราจะมีเหมือนเป็นจุด
ละเอียดมาก
สอง จุดครับพี่นัทตรงนี้
ครับผม
จุด สอง จุดตรงนี้คือไมโครโฟนครับที่ให้มาสอง
อือฮึ
ตัวเลย เพราะฉะนั้นคุณภาพในการสนทนาระหว่างการที่เราเรียนหนังสือออนไลน์หรือการประชุมต่างๆเนี่ยคมชัดแน่นอน
อือฮึ อือฮึ
โอเค
อันนี้ดีมากเลย
ครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือกล้องหน้าตัวนี้รองรับเทคโนโลยี
นะครับ
Windows Hello ด้วยครับ
อ๋อก็คือสแกนใบหน้าของเราได้เลย
สแกนใบหน้าเข้าเครื่องได้เลย
โอ้เยี่ยมมาก
อ่าคราวนี้เรามาดูด้านข้างกันนิดนึง
ครับนี่
ยังคงให้พอร์ต สามจุดห้า
ครับผม
แจ็คอยู่สำหรับการเสียบหูฟัง
อือฮึ
แล้วก็มี ยู เอส บี ซี ตรงนี้ครับสำหรับในการเสียบอุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็นเอาไว้ต่อโปรเจคเตอร์นะครับผ่าน
ครับ
ยู เอส บี ซี ออกเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หรือ วี จี เอ ต่างๆแล้วก็
อืมผ่าน Type C ได้เลย
ตรงนี้ครับเป็นพอร์ตเฉพาะของ Microsoft Surface เอาไว้สำหรับชาร์จไฟผ่านตรงนี้ครับ
อ๋อนี่นะครับ
ตรงนี้ครับก็จะเป็นแม่เหล็กครับ Surface Connect ประกบปุ๊บเข้าไป
อือฮึ ง่ายมาก
ก็ชาร์จไฟ เวลามีคนเตะปุ๊บมันก็จะหลุดออกอย่างง่ายๆไม่กระทบตัวเครื่องด้วย
โอเค เยี่ยมเลย
อ่าโอเค เราพลิกไปอีกด้านครับปุ๊บ
อีกฝั่งหนึ่งครับ นี่
โล่งๆเลยครับผม เราจะเห็นว่ารุ่นที่เราเอามารีวิวกันครับพี่นัทจะมีช่องตรงนี้เป็นช่องสำหรับใส่นาโนซิมครับ
ครับ อือฮึ
แปลว่าตัวนี้รองรับการใส่ซิม แปลว่าสามารถออนไลน์อินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลา
ใช้ สี่จี ห้าจี ได้สบายเลยในอนาคต
อ่ารองรับสี่ จี แอล ที อี Advanced ครับผม
อืมสุดยอดครับ
อ่า คราวนี้พลิกมาด้านหลังครับด้านหลังเราจะพบกับกล้องหลังขนาด
อืม ครับ
แปด ล้านพิกเซล
โอ้มีกล้องหน้าแล้วก็มีกล้องหลังด้วย
มีกล้องหลัง ใช่ครับผม แล้วที่สำคัญคือตรงนี้ครับบริเวณใต้เราเรียกว่าเป็น kickstand หรือขาตั้งครับ เมื่อเรากางขาตั้งออก ซึ่งเราบอกเลยว่าขาตั้งตัวนี้มีความแข็งแรงยืดหยุ่น และสามารถกดลงไปได้นะครับ สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศา
โอ้อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของทาง Microsoft เลย
ปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานได้หลากหลาย และที่สำคัญคือใต้
ครับ
kickstand ตรงนี้ครับพี่นัท
อือฮึ
หน่วยความจำในตัวเครื่อง ถ้าให้มาไม่พอตั้งแต่ หกสิบสี่ กิก ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ครับ
กิก เราสามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้อีกครับสูงสุดหนึ่ง
โอ้
เทราไบต์ครับ
ซื้อ Micro เอส ดี card เพิ่มความจุได้อีก
ถูกต้องครับผม
โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับ
อ่า
นี่นะฮะ
นี่ก็คือภาพรวมของตัวพอร์ตต่างๆ แล้วก็ตัวการใช้งานเบื้องต้นของตัว Surface Go สอง ครับ
ครับอีกหนึ่งเรื่องครับพี่กอล์ฟ
ครับ
ผมว่าหลายๆคนรอคอยตรงนี้
ครับ
เรื่องของสเปคครับ
อ่า
ซี พียู เป็นยังไงหน้าจอมีความละเอียดเท่าไหร่อะไรยังไงพิเศษยังไงบ้างครับ
ครับ อ่า อันดับแรกเลยครับพี่นัทเราจะเห็นว่าหน้าจอของ
ครับ
Microsoft Surface ครับ จะใช้เทคโนโลยีชื่อว่า
ครับ
Pixel Sense ครับนั่นแปลว่าให้ค่าสีหน้าจอที่คมชัดสมจริงด้วย
อือฮึ ครับ
แล้วอัตราส่วนหน้าจอมันเป็นแบบ สามต่อสอง ครับ จะไม่เหมือนกับโน้ตบุ๊กในท้องตลาดทั่วๆไปที่เป็นแบบ
อือฮึ ครับ
สิบหกต่อเก้า
หกต่อเก้าใช่
ตัวนี้จะเป็น สามต่อสอง นั่นแปลว่าเมื่อเราพลิกเป็นแนวตั้งครับ มันจะให้อัตราส่วนที่เหมือนเราถือกระดาษ
ครับ
เอ สี่ อยู่เลย
อ๋อครับ
ที่สำคัญคือ Pixel Sense ตัวนี้นะครับ ให้ความละเอียดสูงสุดถึง สองร้อยยี่สิบ พี พี ไอ
อือฮึ
คมชัดแน่นอนครับผม
ครับ
เมื่อเราพูดถึง ซี พี ยู ครับพี่นัท
ใช่
ตัวนี้ เราไล่ตั้งแต่ตัวที่เราได้มารีวิวกันเลยครับตัวนี้ใช้
ครับ
ซี พี ยู ที่เป็น Intel Core เอ็มสาม
อือฮึ อือฮึ
อ่าถ้าเทียบกับ Surface Go รุ่นแรกเนี่ยตัว ซี พี ยู ตัวท็อปจะเป็น Intel Pentium Gold ครับ
ครับ
ซึ่งตัวนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยเพียงพออยู่แล้วแต่ตรงนี้ลูกค้ามองว่าซีรีส์สองเนี่ยตัวต่อมาจาก
อือฮึ
Go ตัวแรกเนี่ยอยากให้มันทำอะไรที่มันเร็วขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นเราก็เลยอัปเกรด
ขยับขึ้นนิดนึงอืม
ซี พี ยูขึ้นมาเป็น Intel Core เอ็ม สามนะครับ
ครับ
ซึ่งให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า Surface Go รุ่นที่เป็นตัว Intel Pentium Gold อยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยในการใช้งานพื้นฐาน
ครับ อือฮึ
ที่สำคัญคือรุ่นที่นำมาจำหน่ายในประเทศไทยครับสำหรับทาง เจ บี เราก็ตัวที่เป็น Core เอ็ม สาม สามารถใส่ซิมการ์ดได้ด้วย
อืม สุดยอดเลย
นั่นแปลว่าเฉพาะตัว Core เอ็ม สาม ครับที่สามารถใส่ซิมการ์ดรองรับ แอล ที อี Advanced ได้
อ๋อเป็นอย่างนี้อือฮึ
อ่าแต่ถ้าลูกค้ารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องอาใช้สเปคที่แรงขนาด Core เอ็ม สามในตัว Surface Go สอง
อือฮึ
เราก็มีรุ่นย่อยที่ขยับลงมาครับ ราคาก็จะย่อมเยาลงไปด้วย อยู่ที่ตัวที่เป็น Surface Go ที่รองรับ Intel Pentium Gold สี่สี่สองห้า
อืม
วาย
เพราะนั้นมีหลายสเปค มีหลายรุ่นหลายซีรีส์ให้เลือกนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเป็น
ถูกต้องครับผมนิดนึง
Core เอ็ม สาม
ใช่สำหรับตัวเริ่มต้นครับ
อืม
จะแตกต่างกันนิดนึงครับ
ครับ
ซี พี ยู เป็น Intel Pentium Gold เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าตัวเริ่มต้นจะใช้หน่วยความจำเป็นแบบ
ครับ
อี เอ็ม เอ็ม ซี ครับ
อือฮึ
ตัวขยับขึ้นมาจะเป็น เอส เอส ดี ตรงนี้จะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับพี่นัท
ครับผม
ในเรื่องของการโอนถ่ายข้อมูลหรือว่าเวลาเราเปิดโปรแกรมหลาย ๆโปรแกรม
อือฮึ
ถ้าเน้นการใช้งานที่ตอบโจทย์ลื่นไหลแนะนำเป็นตัว
อือฮึ เอส เอส ดี
เอส เอส ดี ดีกว่าครับ
ครับผมอืม อันนี้เป็นสเปคคร่าวๆของตัวนี้นะครับ
ครับผม
เยี่ยมเลยครับ ทีนี้ผมถามเรื่องอุปกรณ์เสริมบางคนอยากได้พวกคีย์บอร์ดในการพิมพ์แบบรวดเร็ว
ครับผม อ่า
สามารถมีอะไรแนะนำบ้างไหมครับ
โอเค จริง ๆ แล้วครับพี่นัทในเรื่องของเวลาลูกค้าซื้อ
ครับ
Surface Go ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวแป้นพิมพ์ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ประสบการณ์ในการใช้งาน
อือฮึ
Surface มันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตัวนี้เราจะเห็นว่าชื่อจริง
ครับ
ๆ คือ Surface Go Signature Thai Cover ครับ
อือฮึ
ตัววัสดุที่ใช้ตรงนี้ครับ มันจะไม่ใช่เป็นอ่าเป็นผ้าปกติ มันจะเป็นผ้าที่มีคุณภาพสูงเรียกว่า Alcantara
อือฮึ
ดังนั้นประสบการณ์ในการใช้งานตรงนี้รวมถึง Multi Touch Touchpad ขนาดใหญ่ด้วย ก็ทำให้รองรับการใช้งาน
ครับ
สาม นิ้วปัดขึ้นปัดลงกับตัว Windows Precision Touchpad ด้วย
อืม อือฮึ
ที่สำคัญคือตัวคีย์บอร์ดตรงนี้เป็นแบบ full size ครับรวมถึงมีไฟ
ครับ
backlit เวลาใช้งานกลางคืนด้วยเช่นเดียวกัน
อือฮึ
เวลาเราใช้งานครับ เราสามารถเชื่อมต่อตัวตัวเครื่องครับประกบเข้ากับตัวคีย์บอร์ด
ครับ
Microsoft Signature Thai Cover ได้
อือฮึ
เป็นแบบแม่เหล็กครับ
นี่
ดันเข้าไปปุ๊บ มันก็จะดูดติดเข้าไปเลย
เฮ้ย มันง่ายขนาดนี้เลย
อ่าดังนั้นเวลาใช้งานก็แค่ปรับองศา
อืม
วางเป็นเซตเลย ที่สำคัญคือเราจะเห็นว่า ตัวแผงคีย์บอร์ดตรงนี้เราสามารถปรับระดับได้ ไม่ว่าจะเป็นการวางระนาบเดียวกับพื้นแบบนี้
แบบแนวระนาบอืม
หรือถ้าต้องการให้การพิมพ์มันดูคล่องตัวหรือถนัดมือมากยิ่งขึ้น
ครับ
ก็แค่ยกตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กดูดเข้ามาแล้วก็วางข้อมือลงไป
อือฮึ เฮ้ยอันนี้สะดวกมาก
ตรงนี้ผิวสัมผัสแบบพรีเมียมด้วย touchpad จบในเซตเดียวเลยครับตรงนี้
ครับ อือฮึ
มันก็จะแบบไปด้วยกันหมดเลย ที่สำคัญคือเวลาเราปิดปุ๊บ ก็จะเป็นการปกป้องหน้าจอไปด้วยในตัวเช่นเดียวกัน
อันนี้ดี
อ่า
นะครับ
อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับบางคนที่จำเป็นต้องใช้งานเกี่ยวกับพวกการเซ็นเอกสารวาดรูปหรือใช้งานปากกาเป็นหลัก
อือฮึ
ก็จะมีอุปกรณ์เสริมเป็น Microsoft Surface Pen ด้วยซึ่งในการใช้งานเราสามารถที่จะพกแบบนี้ครับปึ๊บ
ครับ เฮ้ย
เอาไปได้เลยครับหนึ่งเซต
โอ้โห
พกแค่นี้ครับ น้ำหนักเบาพร้อมใช้งานทั้งมาพร้อมกับ Windows สิบ Home in S Mode ด้วย แล้วก็เรื่องของการใช้งานทั้งปากกาต่างๆ แล้วก็คีย์บอร์ดครบชุด
สำหรับเรื่องของการบริการแบบการประกันการดูแลเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้
ครับ พิเศษสำหรับ JIB เลยนะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาภายใน เจ็ด วันครับผม
ครับ
สามารถนำเครื่องมาที่หน้าร้าน JIB ได้ทุกสาขาเลยเพื่อเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้ภายในเจ็ดวัน
ภายในเจ็ด วันเท่านั้นอืม
อ่าแต่ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วเนี่ยทาง
ครับ
Microsoft เองเราก็มีการ support ผ่านเราเรียกว่าเป็น Microsoft On-Site Service ครับ
อืม
อ่าลูกค้าก็แค่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของ Microsoft แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ครับมารับเครื่องถึงที่บ้านเลย แล้วก็สามารถเปลี่ยนเครื่องทดแทนได้ภายในระยะเวลาการรับประกัน
นี่
หนึ่ง ปีครับ
สุดยอดครับนะครับเปลี่ยนเครื่องให้ถึงบ้านเลย
ครับ ถูกต้องครับผม
นะครับ On-Site Service สุดท้ายท้ายสุดละ
ครับ
ตัวเครื่องที่เป็น Microsoft Surface Go สอง ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนกลุ่มไหนบ้างครับ
จริงๆ แล้วถ้าเราพูดถึงซีรีส์ที่เป็น Microsoft Surface Go ครับพี่นัทจะเหมาะมากกับคนที่ต้องเครื่องต้องการเครื่องที่น้ำหนักเบาพกพาสะดวกไปทุกที่อยู่แล้ว
ครับ อ่าพกพาสะดวก
เพราะว่าตัวเครื่องรวมกับตัวคีย์บอร์ด
อืม
Thai Cover เนี่ยน้ำหนักจริงๆ
ครับ
เพียงแค่ เจ็ดร้อย กรัม
อือฮึ
ที่สำคัญคือพอมันมาพร้อมกับตัว Windows สิบ Home แล้วเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราต้องการครับในการตอบโจทย์การพกพาไปใช้งานข้างนอก
ตอบโจทย์เลย อืม
หรือว่าเราถือแค่เนี้ยไปประชุมหรือจะเดินทางไปที่ไหนก็ตาม
เยี่ยม ครับ อือฮึ
ด้วยน้ำหนักที่มันเบามากๆอยู่แล้วแล้วก็การใช้งานทั้งตัวคีย์บอร์ดเองทั้งเรื่องของการใช้งานร่วมกับปากกา
ครับ อือฮึปากกา อืม
ก็ครบชุดไปหมดเลยที่สำคัญคือในรุ่นที่มีตัวเลือกที่เป็นใส่ซิมได้
ครับ ครับ
ก็ออนไลน์ตลอดเวลาไม่ต้องคอยพึ่งพา Wi-Fi เช่นเดียวกัน
เออใช่อันนี้ดีมาก
ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาเป็นคนใช้งานทั่วๆไป
ครับ
ก็ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานพื้นฐาน
อือฮึ
ถ้าไม่นับผู้ผู้ที่ต้องการใช้งานในรูปแบบของการ render เปิดโปรแกรมที่เป็นลักษณะของไฟล์ขนาดใหญ่ ตัวนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์ผู้ใช้งานทั่วๆไป เรียนหนังสือส่งอีเมล หรือว่าจะทำ Presentation ต่างๆ หรือจะเข้าอินเทอร์เน็ต surf เน็ตต่างๆ เพียงพอครับ
ครบเครื่องเรื่องการใช้งานจริงๆสำหรับตัวนี้นะครับ
ครับผม
ใครที่สนใจครับนะฮะคุณสามารถสั่งซื้อได้ที่ JIB Online นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ทุกสาขานะครับ เรามีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศครับ